เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย KAWASAKI W175SE นะครับผมปี 2019.24 เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะ คือรถใหม่สภาพใหม่ เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยครับ ลูกค้ารถนะเลขไมล์แค่หลัก 10 โลเท่านั้นนะฮะ คันนี้คือเดิมๆเลยนะจากโรงงานเลยนะครับผม สไตล์เรโทรคลาสสิกนะ สวยๆเลยนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะฮะ เจ้าคันนี้ เครื่องเดิมนะครับ 177 ซีซีนะ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะ เครื่องเดิมๆ แห้งๆ ไม่เคยแกะเลย ท่อเดิมเป็นท่อเดิมนะครับผม รถสวยสภาพดีอย่างนี้อย่าให้พลาดนะ เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังเต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลย เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะ สภาพคือใหม่ป้ายแดงมากนะฮะ เจ้าคันนี้นะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยครับ ดอกยางหลังแน่นๆนะฮะ แล้วเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าคันนี้นะครับลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 68 โลเท่านั้นครับ น้อยจัดๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อย ก่อนจะสตาร์ทนะฮะ ให้เปิดโช้คตรงนี้หน่อยนะฮะ จะได้เพื่อความสะดวกในการสตาร์ทที่ง่ายขึ้นนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผมนะ ท่อเงียบๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ เครื่องแน่นๆเลย เจ้าคันนี้นะ ผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะ ลูกค้าขายอยู่ที่ 50,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ